สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวเครื่องบินกันนะครับ
ผู้ต้องหาเข้ามาคนแรก ไปไหนอ่ะคิดเยอะๆคิดเยอะๆ
จาก Matchbox Skybusters นะครับ ใช่ไหม ใช่ นี่ครับตัวตัวนี้
อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะเข้ามาโดน
ตัวนี้จำชื่อรุ่นไม่ได้ครับเดี๋ยวมาแกะกันเลย
ลงดิพี่
มาแกะกันเลย
อันนี้เรื่องจริงเรื่องจริงเรื่องจริงเดี๋ยวผู้ต้องหาออกมานี่ผมโดนนะผมโดนสั่งย้ายนะระวังย้ายเข้ามาแล้วเราอะ
ยากมาก นี่นะครับ
เฮ้ย
สำหรับใครที่อยากรู้ อันนี้ไม่ใช่คุกนะครับ อันนี้คือเรียกว่าห้องขัง ตอนแรกเราพยายามติดต่อที่สอนอแล้วอยู่ในห้องขังจริง แต่เรื่องเรื่องทำขอเรื่องรัฐบาลมันยากมาก เพราะฉะนั้นเราหาห้องขังเก่า
ขออนุญาตซ้ำกันนะ
อันนี้เคยเป็นห้องขังจริง เพราะฉะนั้นเราก็ยังอยู่ในห้องขังนะครับ
ตอนนี้ครับต้องประจำการอยู่นะคือห้องพัสดีนะนายเฮียก็จะมานั่งพิมพ์ลงบันทึกประจำวันเอาไว้เฮ้ยแต่ผมมาสำรวจนะคือเหมือนในหนังขุนพันเลย
ชื่อเจ็บ
ก็ประมาณนี้นะห้องควบคุมของผมนะ
มันร้อน ร้อนร้อน
ก็ห้องขังไง มันมีแอร์เย็นสบายเขาไม่เรียกโรงแรมสิ
นี่ได้นะครับ แกะได้แล้ว
มันก็ต้องลำบากหน่อย
พี่คิดว่าห้องขังเนี่ยมีโดนนักโทษนักโทษแบบต้องมาขังกี่คนเลยผู้ต้องหา
น่าโดนจะ
ถ้าเดานะผมว่าเป็นพันไหม
อาจจะแกะได้ง่ายนะครับ
แล้วพี่ว่าในห้องขังเนี้ยเคยมีนักโทษฆ่าตัวตายไหม
นี่ครับนี่เป็นแบบเมืองนะนี่มีเยอะมาก
เฮ้ยเฮ้ยผู้ต้องหา
นี่เป็นรันเวย์เหมือนเดิมเลย
เงียบเงียบหน่อยครับรบกวนห้องข้างๆหรือรบกวนคนอื่น
นี่ตรงนี้ครับพับได้
ได้ได้ได้
อะไรอะไร
ฝั่งนี้จะเป็นตัวเมืองนะครับ อีกฝั่งนึงก็จะเป็นรันเวย์
ไม่ไม่
จะไปเลยเครื่องบินกันเลย
อะไร
เดี๋ยวเพื่อนมึงอ่ะไม่เคารพผู้คุมเลยมึงอะไรอะไรผู้คุม
นี่ตัวเครื่องบินนะครับ
อะไรกูอะไรกับไอ้นี่
มึงเป็นผู้คุม
อุ้ยตัวเอ้ยนั่นแรกคือตอนแรกคิดว่าจะหนักนะ
เข้มขรึมไปดิเข้มขรึมดิเข้มขรึมดิ
อุ้ยเบามาก
ได้ บอกว่าเป็นบอกว่าเป็นผู้คุมไม่โหดจะไม่ได้
นี่สวยนะทุกคนลำนี้
เอาแล้วมาแล้ว
สามร้อยสิบบาทนะครับ อันนี้ซื้อจากเดอะมอลล์
ของจริงมาแล้วมึงเป็นไงล่ะ เข้ามาสิเข้ามาสิเข้ามาสิ เข้ามาเลยครับ บอกไปว่า ผมขังคุณ ยี่สิบชั่วโมงคุณยังดิ้นไม่ลื่นนะครับ
นี่นะครับ
เดี๋ยวผมจะขังคุณ สี่สิบแปด ชั่วโมง เออเออ ถ้าทำดีอภัยโทษ ไปเราอย่าไปยุ่งเลย
ไม่เป็นไม่เป็นคนดี
เขาเอาอะไรขีดอย่างเงี้ย ให้มันเป็นอย่างเงี้ย
นั่นแหละ
เอาใจฟังไง
นี่
นะ
ก็จะวางแบบนี้
เออโชว์ดิบอลบอลบอลโชว์
โอเค เสร็จแล้วนี่ครับ
อ่า
โอเค
เพิ่งไปทำมา
ถ้าใครมาดูนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับอาจจะยังไม่ดีมาก
ก็คือให้ทุกคนเข้าใจนะพี่นายครับเป็นผู้คุมไม่ใช่ตลอดชีพ
เพราะว่าเริ่มทำใหม่ๆนะครับ โอเควันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย
แต่เขาได้แค่ชั่วโมงเดียวเราเลย